สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้จะเดินไปดู ลูกของมะไฟนะครับ ว่าจะโตประมาณไหนแล้วนะครับ ไปดู ลูกมะไฟนะต้นนี้นะครับ เมื่อกี้ก็เห็นนกกวักมา มากินข้าวนะครับมาหากินข้าวไปแล้วนะครับไปแล้ว เมื่อกี้ก็ร้องอยู่ ได้ยินเสียง กลับมากินข้าวก่อนกลับมากินข้าวก่อน อ่านี่ครับ ออกไปแล้วนะ ออกจากรั้วไปแล้ว มามากินข้าวก่อนนี่ข้าวนี้ บินไปแล้ว <laughs> นกกวักนะครับ ชอบมา กินข้าวหวานข้าวให้ นี่ครับมะไฟต้นนี้เนาะ ใบข้างบนก็เริ่มออกมานะครับใบร่วงข้างบน แต่ข้างล่างนี่มีเยอะอยู่นะครับ จะมีเยอะอยู่ มียอดใหม่ออกมาเนาะ เป็นมะไฟหวานนะครับ ส่วนสายพันธุ์ผมเองก็ไม่แน่ใจ เพราะว่า แม่ค้าก็บอกแต่ว่ามะไฟหวาน มันจะเป็นลูก ลูกแบบนี้นะครับมันจะเป็นลูกเรียวๆนะครับเนี่ยมันจะเป็นเรียวๆเนาะ สายพันธุ์นี้จะไม่กลมนะครับมันจะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ อีกต้นหนึ่งที่อยู่ข้างล่างตอนนี้ก็ลูกประมาณหัวแม่มือแล้วนะครับ อันนั้นจะเป็นลูกกลมๆแต่สายพันธุ์ตัวนี้จะเป็นลูก ลูกไม่กลมนะครับมันจะเป็นลีๆเนาะ นี่ครับ ออกมา <laughs> ตำลึงขึ้นเดี๋ยวผมต้องตัดตำลึงออก ต้นตำลึงอ่ะเด็ดเด็ดตรงนี้ออก นี่ครับก็ออกมาเยอะนะครับเนี่ยออกมา ตามลำต้น อืม ครับ อยู่ตรงนี้ ตามลำต้นมันก็ออกไปแต่แต่ข้างบนมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ข้างบนมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่มันก็พอมีเนาะ พอมีอยู่นะครับ มะไฟหวาน ข้างบนจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ มีบ้าง ครับมีบ้าง ส่วนมากมันจะอยู่ข้างล่างนะช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เยอะเยอะพอสมควรนะครับอีกต้นหนึ่งก็ ก็ดกอยู่นะครับดกอยู่ ต้นที่ผมเคยทำคลิปให้ดูนะครับ วันนี้ก็มาดูต้นนี้นะ เป็น อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ผมเองก็ไม่ ไม่ได้ ไม่รู้จักเท่าไหร่นะครับ ก็ซื้อมาปลูกไว้ที่สวนนะซื้อมาปลูกประดับสวนนะครับ ตอนนี้ก็ให้น้ำนะครับให้น้ำพอชุ่มเนาะ ให้น้ำ อพอดินมีความชุ่มนะครับ ผมก็ให้ตอนเย็นไป อันนี้ก็เป็นต้นตำลึง นะครับ วันนี้ก็มาดูมะไฟ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ก็พ่นเป็นแคลเซียมโบรอนให้นะครับแคลเซียมโบรอนเนาะลูกประมาณนี้นะครับ ผสมสาหร่ายนะครับ ส่วนเรื่องของปุ๋ยก็ ไม่ค่อยได้ใส่นะครับ ก็เป็นปุ๋ยมูลขี้วัวเนาะปุ๋ยอินทรีย์ธรรมชาตินี่แหละเราก็ใส่ให้นะครับ ก็ให้น้ำตามปกติ ครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ